ถ้าตอนนี้มันเป็นหนังเนี่ยอาจารย์อาจารย์ชอบดูหนังใช่ไหมสถานการณ์ตอนนี้มันจะเหมือนหนังเรื่องไหน
<laughs> โลกเหรอโลกเนี่ยเหมือนเหมือน เออ น่าสนใจนะคำถามนี้คือคือมันเหมือนสองเรื่องคือถ้าถ้า
หนังควบอาจารย์
คือด้านหนึ่งอะฮะคือด้านหนึ่งเนี่ยโลกเนี่ยมันเจอภัยคุกคามที่ควรจะทำให้เรา
ฮะ
แก้ปัญหาด้วยกัน
ครับ
คือไอไอไอโรคระบาดที่เรากำลังเจอเนี่ยผมคิดว่ามันก็บอกทุกคนก็พยายามอธิบายว่าไม่มีใครหายหมดหายหรอกยกเว้นทุกคนหายหมด
อืม
ใช่ไหมครับประเด็นนะไม่มีประเทศไหนปลอดภัยหรอกจนกว่าทั้งโลกมันจะปลอดภัยถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยไอการจัดการทรัพยากรเพื่อจะแก้ปัญหาโรคระบาดเนี่ยมันเลยไม่สามารถจะเอาเอาเป็นของตัวได้
ครับ
ถูกไหมมันก็เป็นเหตุที่จะต้องจัดการแก้ปัญหาให้ทุกฝ่ายมันเพราะมันต่อกันหมดในในในความเพราะโลกมัน connect ในความหมายนี้และตอนนี้ไอ้ connection เหล่านั้นมันก็หายไปหมดแต่อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจมากในเอ่อในทางธรรมชาตินะครับก็คือธรรมชาติก็กำลังบอกเราคุณคุณ เอ่อเมื่อกี้ที่คุณก่อนจะโทรมาผมกำลังเตรียมสอนว่าพรุ่งนี้จะเริ่มสอนเนี่ยแต่มันก็มีไอ
ฮะ
อากาศซึ่ง extreme มากขึ้นเยอะแยะ
อืม
นึกออกไหมครับไอไอไอ เอ่อน้ำแข็งในขั้วโลกก็
ครับ
ก็ ก็หลอมละลาย
ละลายครับ
อุณหภูมิมันขึ้นมากแล้วนะครับแล้วเขาก็บอกว่าระดับที่เราทนได้นี่คือ
อืม
หนึ่งจุดห้า องศาที่จะขึ้นถ้าขึ้นไปเป็นสององศาเราก็น้ำท่วมโลกอ่ะ กลับมาสมัยโนอาห์
อืม
แล้วที่น่าสนใจอ่ะตัวเลขตัวเลขที่ผมเคยเก็บเก็บอยู่นะน่าสนใจผมเก็บเรื่องอะไรรู้ป่ะเบลผมเก็บตัวเลขหมีขาวที่ตายอ่ะอดตาย
เออน่าสนใจอาจารย์
เออหมีขาวเนี่ยมันหมีขาวเขาเขา อดตายเพราะเขาอดตายเพราะว่าเขาหาเขากินปลาใช่ป่ะ
ครับ
เขาจับปลากินทีนี้พอพอพอเขา ลงไปจับปลาในน้ำเนี่ยแต่แต่แต่เดิมเนี่ยไอไอไอช่องว่างระหว่างน้ำแข็งกับน้ำแข็งเนี่ยมันน้อย
อืม
เพราะฉะนั้นเราลงไปเขาเขาไม่ใช่ปลานี่
ครับ
ใช่ไหมเขาว่ายกลับมาได้แต่วันเนี้ยลงไปแล้วเนี่ยบางทีไปติดอยู่บนติดอยู่บนน้ำแข็ง
อืม
แล้วไอ้ไอ้น้ำมันมากขึ้นเรื่อยๆบริเวณน้ำมันมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยกลับพื้นดินไม่ได้
ครับ
เอ่ออดอดตายก็มี
อืม
อะไรแบบเนี้ยคือปริมาณของแบบเนี้ยที่เราไม่เคยเจอมากขึ้นไฟป่า <laughs> นึกออกไหม
ครับ
เยอะกระแตไปหมดแล้วตอนนี้คือมันมันมันเกิดขึ้นในที่ต่างๆทั่วโลก และถ้าเราไม่เห็นสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเดือดร้อนเป็นกำลัง
อืม
เอ่อคุณถามว่ามันจะเหมือนหนังอะไรผมผมไม่พูดคือหนังมันก็มีหลายเรื่องคือถ้ามาไปถึงจุดจบ
ผมนึกว่าอาจารย์พูด The Water World พูดอะไรเยอะ
World หรือว่า Walking Dead หรือว่า
อ่า Walking Dead
เอ่ออะไรพวกนี้มันก็จะมันก็จะรอรออยู่ข้างหน้าแต่ว่า
หรือตอนนี้หนังซอมบี้ก็เยอะเพราะว่าโรคระบาดอะไรนะอาจารย์
ซอมบี้ซอมบี้เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญเพราะว่าเอ่อถ้าคุณไปดูไอ้ ซี ดี ซี ของอเมริกันเนี่ยมันมีหน่วยศึกษาซอมบี้นะ
ครับ อืม
เออมันทำมันทำนี้ขึ้นมาจริงๆคือเขาสร้าง scenario ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจะเกิดอะไรขึ้น เขาไม่ได้ทำเล่นนะเขาไม่ได้คิดว่าเป็นหนังเฉยๆนะแต่ว่าเขาทำเรื่องนี้ขึ้นมาจริงๆเป็นเป็นเป็น
อืม
unit ในการศึกษานะครับแล้วก็ ถ้าท่านท่านผู้ชมสนใจก็ ลองอ่านหนังสือซึ่ง มีผู้แปลแล้วชื่อทฤษฎีการเมืองระหว่างประเทศกับซอมบี้ นะครับ อาจารย์จิตติพัฒน์ภูลขำแปลแล้วก็ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ที่ดีมากแห่งหนึ่งชื่อคบไฟ
คุณคุณนะอันนี้อ่านคำนำก็เห็นชื่อชัยวัฒน์สถานันท์อยู่ฮะ
โฆษณาหนังสือบ้างครับ
ครับครับ